อ้าวคุณสน
เออ เอ้า สวัสดีครับคุณสุมาลี
สวัสดีค่ะคุณสน
คุณสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ สบายดีค่ะ
อ๋อคือเออ ผม เออคือ ผมมี ของมาให้คุณครับ อะไรวะ
เหรอคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม หอมจังเลย ขอบคุณนะคะคุณสน สวยมากเลย ตั้งแต่ฉันเกิดมา ฉันยังไม่เคยได้รับดอกไม้จากใครเลยนะคะ
แสดงว่า ผมคงเป็นคนแรกเลยสิครับ
สวยมากเลย
เออ มาลีครับ
คะ
ตั้งแต่เรารู้จักกันมา ผมยังไม่เคยพูดคำนี้กับคุณเลยครับ คือผม เออ คือ ผมรักคุณนะครับ เออ เราเป็นแฟนกันนะครับ
เอ่อ คือคุณสนคะ คือ มาลีคิดว่า ตอนนี้มาลียังไม่เหมาะที่จะเป็นแฟนของคุณสนมั้งคะ
เอ่อทำไมเหรอครับ ผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะครับเรื่องที่คุณทำงานอยู่ที่บาร์
เออคือไม่ค่ะคุณสน คือ มันยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ คุณสนยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวมาลีนะคะ แต่คุณสนเชื่อมาลีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณสนเชื่อมาลีได้ไหมคะ
ครับผม ผมเชื่อคุณครับ
โอ๊ยพี่แบงค์อะไรเนี่ย ฉันเจ็บนะ
นี่แกเป็นใคร
แกนั่นแหละเป็นใคร มายุ่งอะไรกับมาลี
อ๋อนี่เหรอ ที่มาลีไม่กล้ารับรักผม เพราะคุณมีไอ้นี่แล้วใช่ไหม นี่คุณมี ผัวแล้วเหรอ
คือมันไม่ใช่อย่างที่คุณสนคิดนะคะ
ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมา ผมก็คิดว่าคุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวซะอีก ที่ไหนได้ คุณคบเผื่อเลือก แล้วคุณก็เลือกมาแล้วสินะ แสดงว่าที่ผ่านมา คุณหลอกผมมาโดยตลอดเหรอ
คุณสนคะ คือ มาลีก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกนะคะ แต่มาลีก็ไม่เคยคิดจะหลอกใคร แล้วก็ไม่เคยล้อเล่นกับใคร ในเรื่องของความรักเลยนะคะ
แต่แต่คุณก็ทำมาแล้วนี่
คุณสนคะ คุณสนฟังมาลีก่อนได้ไหมคะ
มาลี
โอ๊ย
มานี่
พี่แบงค์อะไรเนี่ย ฉันเจ็บนะ
พี่รู้หมดแล้วนะ ว่ามาลีทำอะไรไว้ ไปไปกับพี่กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันไม่ไป ปล่อย
มาลีเธอเป็นบ้าเหรอ ถ้าเธอยังเป็นแบบนี้อยู่ เธอจะเป็นหนักกว่าเดิมนะ ไปกลับไปยอมมอบตัวซะ
พี่ทำเหมือนเข้าใจฉัน เหมือนอยู่ข้างฉัน แต่พี่ไม่เคยรับรู้อะไรเลย ไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลย
มาลี มาลี โอ้ย
พี่ ฮะโอ๊ยเจ็บตรงไหนเนี่ยโอ๊ยเจ็บไหมอะ โอ๊ยสุมาลีไปไหนแล้วเนี่ย หนูไม่ค่อยชินเลยอะเพื่อนหนูเป็นอย่างนี้ตลอดเลยขอโทษด้วยนะคะ
เอา เออเป็นเพื่อนกันกับมาลีเหรอครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันมานานมากสนิทกันมากเลยค่ะเป็นเพื่อนกันมานานมากเลยค่ะ เฮ้ย แล้วพี่รู้แล้วใช่ไหมว่ามาลีอ่ะมันหนีมาที่นี่ทำไม
รู้สิ ก็ คดีฆาตกรรมไง ก็ฆาตกรรมไง
จะเชื่อ